สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักค่ะ วันนี้แม่ดาวก็จะทำผัดผักง่ายๆผัดรวมหลายๆอย่างเลยค่ะ มีมะเขือเทศมี ต้นหอมใหญ่นะคะแล้วก็มี บรอคโคลี่นะคะแล้วก็ หมูและแม่ดาวจะใส่กุ้งด้วยนะคะผัดแบบง่ายๆเอานะคะมาดูกันค่ะ เทน้ำมันลงไปเลย เราจะใส่ น้ำมันมะกอกนะคะ ก็เอา จริงๆแม่ดาวจะใส่พริกด้วยพริก ให้ มันมีรสชาติ เผ็ดนิดหน่อย ใส่ตามหลังก็ได้นะ แม่ดาวจะใส่หอมหัวใหญ่ด้วยนะคะเอาลงไปผัดไปก่อน เพราะว่า ไม่ใส่ชูรสก็ต้องใส่หอมหัวใหญ่ จะทำให้มีรสชาติกลมกล่อม คล้ายใส่ชูรสนี่แหละค่ะ มาตามหาพริกสัก เม็ดหนึ่งค่ะ ช่วงตรุษจีนนี่จะซื้อผักเยอะมาตุนเยอะก็ต้อง ตู้เย็นมี2คัน ไม่พอใช้ก็ต้อง ใส่กล่องโฟมเอาน้ำแข็งมาใส่ด้วย ทำไม่นะ เบาไฟก่อน เบาไฟนิดนึง กาแม่ดาจะใส่พริกลงไปหน่อยให้มันหอม หอมของพริก ใส่หมูลงไปผัดเลย หมูนี่แม่ดาวจะ หมักน้ำปลาไว้นะคะ เวลาเราเอามาผัดมันจะได้หอมมาก แล้วก็ อร่อยด้วยนะคะ เนื้อจะนุ่ม ไฟไหนก็ได้ รีบรีบ ก็ ไม่ได้มองกล้อง <laughs> เบี้ยวแบบไหนก็มีเลยไม่ได้ กุ้งก็เป็นกุ้ง กุ้งเสือ กุ้งเสือกุ้งกุลา กุ้งที่เขาเลี้ยงไว้ตามบ่อ เปิดไฟเลย แม่ดาวก็จะใส่ซีอิ๊ว จะเทไว้ตามถ้วยก็ไม่มีเวลาแล้วค่ะรีบเร่ง ใส่ทีละนิด กะเอาค่ะ พอดีจะทำ ถวายพระด้วย พระที่บ้าน ใส่อย่างละนิดละหน่อยเพราะว่า เพื่อไม่ให้มันเค็มนะคะ อ๋ออันนี้ก็หมดละก็ ซอสหอยแต่ว่าเป็นเจนะคะไม่ได้เป็น เจแท้นะคะไม่ใช่เป็นหอยแท้ แต่อร่อยมาก ใส่พริกไทยดำไปด้วย อันนี้เอามาใช้แล้วนะคะใช้ดีมาก จะได้หอม ใส่ผักลงไปเลย เดี๋ยวผัดแล้วก็เหลือนิดเดียว ไม่เยอะ อย่างนี้ดูเยอะนะเดี๋ยวผัดเสร็จก็เหลือนิดเดียว ทานกับ ข้าวสวยร้อนๆ คนที่บ้านก็ต้อง เป็นทุกอย่าง รอแป๊บนึง เราจะใส่เกลือนิดหน่อย เพื่อไม่ให้ผัก มัน ดำนะ ใส่เยอะจะเยอะ ยังไม่คน จะหาฝาหม้อปิดก่อน ไม่ได้เตรียมอะไรเลยเพราะว่า ยิ่งช่วงจะเตรียมมันจะ เหนื่อยมาก งานไหว้จะเยอะมาก เราก็ทำคลิปหลายอย่างก็มีคลิป ต้มไก่ไหว้เจ้าด้วยนะแล้ว คลิปไหว้ กักตุนไว้ค่ะ ยัง ต้องตัดต่ออีกนะคะ แต่คลิปช็อตนี้ก็จะง่ายกว่า คลิปลง ธรรมดานะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆทานเปล่าๆก็ได้ ทานกับ หมี่ก็ได้หมี่ลวก หมี่เกาหลีอร่อย ลวกๆก็เอามาทาน อร่อยมาก ทำคลิปง่ายๆ ผัดผักนี่ก็ไม่ยาก ง่ายๆเดี๋ยวแม่ดาวก็จะใส่ แป้งมันนะคะ ให้มันมีน้ำ เหนียวๆหน่อยนะน่ารับประทานเพราะว่า ชาวจีนคนจีนที่บ้านก็ จะทานกันแบบนี้นะคะแต่ว่าแม่ดาวไม่ได้ทำบ่อยแบบ แม่ดาวชอบทานอาหารไทยมากกว่า ผัดแบบนี้คนไทยก็เอามาประยุกต์คือใส่พริกหน่อยให้มันเผ็ดนะคะ แป๊บเดียวเอง แล้วก็ใส่น้ำลงไปใส่น้ำ แป้งมันนะคะแม่ดาวไม่ได้ใส่แป้งเยอะนะ ใส่นิดหน่อย แล้วก็ปิดฝาไว้แป๊บนึงแล้วก็สุกแล้ว นะคะ เราปิดไฟละ โอเค ปิดไฟแล้วก็ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงน้ำตาล ไม่ฟอกสีนะคะ น่าทานมาก สุดยอดเลย เพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้แม่ดาว Maedao Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ดาวได้ทำคลิปต่อๆไป ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะเพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ของแม่ดาว Maedao Channel นะคะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ